อากาศดีมาก
สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวจะมาสู่รายการแฟนโปนะครับ
มีคนกว่าจะไปอุดอู้อยู่ในโรงรถนะ
วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft
นายว่าไหม โอ้โหใช่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น
EP สี่ นะครับ หลังหลังหลังจาก หลังจากที่ผมไม่ได้ทำ Minecraft นาน มากนะครับ
เราต้องไปกันไกลเลย
นี่อะไร
แล้ว
ยินดีด้วยที่ชนะแต่แกยังแพ้อยู่ดี
ผมไม่ค่อยไม่เคยได้ stream สดเลย นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แกเขียนจดหมายรักถึงเราเหรอ เปล่านะ แค่แค่ คือมัน เราไม่ทำแบบนี้อยู่แล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อย่ามาแถนี่แกหาว่าฉันโง่หรือไงเออ
นานครับ
เราไม่ได้เป็นคนเขียน ฉันไม่ได้พูดถึงโน้ตว่า
อ่ะมาแล้วครับ อ่า วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดครับ ก่อนอื่นกูไม่ตัดไม้ กูจะขุดดินมาสร้างบ้าน
แล้วเพื่อนแกตรงนี้ มันไม่ได้ไปไหนเลย
แหลกว่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนจะสงสัยว่าเฮียนี่เวอร์ชันอะไรครับ
ฉันคงทำแบบนี้กับริกไม่
ขอขอบอกเลยว่า
มันคงมัวแต่ยืนทำหน้าบอกบุญไม่
ศูนย์จุดเท่าไหร่วะ
มองหน้าฉันแบบตาขวางหน้ารำคาญแบบที่มันชอบทำนี่แหละเหตุผลที่ผมมาเจอคุณนะ
เออ นี่อะไรวะ
ผมอยากคุยกับคุณเรื่องริก
อันนี้ the mass มาวางครับห้อง
อู้ เอาสิคุยมาเลยสเปนเซอร์ คุยมาเลยเรื่อง
เอฟ จี เมอร์ก็ติดธุระอยู่นะครับ มาไม่ได้
ผมเข้าใจว่าคุณพยายามจะทำอะไรนะ พยายามจะสร้างอะไร ผมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยกับวิธีของคุณ
รู้ไหมครับ เขาชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะบอก
ใช่ คุณจะให้คนร่วมมือกันก็สิ่งที่ดี มันก็มีเหตุผลนะ แต่คุณควรรู้ ว่าริกแลนด์มีประวัติเรื่องไม่ยอมร่วมมือกับคนอื่น
วันนี้ไม่ต้องยาวมากครับ เพราะแม่งพื้นที่มันจะเต็ม
อย่างนั้นเหรอ ริกไม่ใช่ผู้นำดั้งเดิมของที่นี่แต่เป็นแม่ผม
อ่ะ ได้ละ ตอนนี้กูแปรรูปกันเลย
และแม่ทำงานของแม่ดีมาก แต่แม่ตาย ไม่นานหลังจากริกโผล่มา
ทนไม่ค่อยได้เลยวะแม่งเหล็ก
น้องชายจากพ่อของผมก็ตายด้วย แล้วที่นี่อยู่กันอย่างสงบมานานเท่าไหร่
เล็กว่ะ ได้ละ ใช้ใช้ใช้ลมเลย
หลายปีเหรอ
เออได้ละ
แล้วริกโผล่มา
ก็จะได้
แล้วอยู่ดีๆนะก็กำพร้า เป็นเรื่องเศร้าที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาเลย โชคดีของนายนะที่เขาไม่ได้คุมที่นี่อีกนะ ไม่สำคัญหรอก ทิฏฐิของเขามันคุมไม่ได้ เขาจะหาวิธีทำทุกอย่างพัง เพื่อทำในแบบของเขาเพื่อยึดทุกอย่าง เขาทำแบบนั้นกับแม่ผม และเขาจะทำอีก อืม งั้นจริงๆนะนายอยากจะเสนอให้ฉันทำอะไรกันแน่ ผมคือลูกชายของแม่ ผมควรเป็นผู้นำเหมือนกับแม่ นั่นคือสิ่งที่ที่นี่ต้องการที่คุณต้องการ ฉันควรให้นายเป็นผู้นำ
เริ่มหายหลักแล้ว
นายบอกแบบนั้นแล้วแหละ ทุกๆอย่างจะดีขึ้น สู้ไหวไหม อ๋อ เอาละพอละพอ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 เข้าใจกันแล้วนะฮะ
สาม
หัวใจผมยังเต้นอยู่ใช่ไหม
สี่
รู้ไหม
กูจะไปคราฟเตานะครับ
ฉันคิดอยู่นะสเปนเซอร์ ฉันกำลังคิดเรื่องที่ริกขู่จะฆ่าฉันแล้วก็เห็นชัดๆว่าเขาเกลียดฉันเข้าใส่แต่เขาอยู่ข้างนอกในตอนนี้
เอาค้างอีก แม่ง
หาข้าวของให้ฉัน
ได้เตามาหนึ่งอัน
และแน่ใจว่าฉันจะไม่ทำร้ายพวกคนดีๆที่อยู่ที่นี่
แล้วคราฟสติ๊กมาอีก
เขายอมกลืนความเกลียดชังลงคอแล้วก็ไปทำสิ่งที่ต้องทำ นั่นต้องใช้กลืนนะ แต่กับนายเนี่ย นายรอโอกาสที่ริกไม่อยู่บ้านเพื่อที่ตัวเองจะได้แอบย่องมาคุยกับฉันให้ฉันไปทำงานสกปรกให้เพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นแทนริกเพราะงั้นฉันถามนายหน่อย ถ้านายอยากจะขึ้นนำแทน ทำไมนายไม่ฆ่าริกซะเองแล้วก็ค่อยยึดตำแหน่งซะเลย อะไรนะไม่ไม่ผมผมไม่ผมผมไม่ได้ นายรู้ไหมฉันคิดอะไรอยู่ทำไมฉันไม่เห็นด้วย นั่นเพราะว่า นายมันไม่มี กึ๋น โอ้ยนายนี่มันแย่จริงๆอยู่นั่นเองมันอยู่ในตัวนายมาตลอดเลยนายมีกึ๋นจริงๆซะด้วยฉันไม่เคยพูดอะไรผิดมาก่อนเลย
เที่ยงละ ต้องรีบคราฟของ
ใครก็ได้ ช่วยมาเก็บกวาดความเละเทะตรงนี้หน่อยสิ โอ้ มีใครอยากแทงให้จบเกมไหม เข้ามา มีใครไหม มีใครไหม มาเถอะนะ ฉันกำลังจะชนะ <laughs> You seem twitchy today. Are you sleeping?
สักสามอันก็พอ ไปละ
เร็วๆทำอะไรอยู่เนี่ย
เริ่มเก้ากุมภาพันธ์ ที่ Fox ไทย
โอ้
อือฮะ
ย
เดี๋ยวผิดทาง เดี๋ยวแบบ
Blockbuster movie event,
ครับตูม
เป็นทำอะไรอยู่เนี่ย
จ้าจ้า
วันจันทร์อังคารพุธหรือวันไหนๆ
โอ้ครับได้สักสามอัน
บิวตี้
เรียบร้อย
แคลอรี่ต่ำและมีวิตามินสำหรับ
เร็วๆ
สองซองตอนเย็นๆใช่เลยค่ะเจเล่บิวตี้อร่อยง่ายคลายหิวสองซองนะคะ
ไปเรียกอะไร
หากมีอาการแสบร้อนกลางอกจากกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเอ่ยใช้กาวิสคอน Dual Action
นินจาวางแท็บเล็ตไปให้น้องเสือหน่อยลูก
ไม่เพียงลดกรด
ฮะ
ลิน
สร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อนกาวิสคอน
เอาไปละ
Dual Action เพื่อบรรเทาสองอาการ
แป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ
วิ่งเอาแท็บเล็ตไปให้น้องหน่อยลูกไป
หนูไปเอาให้เสือเลย
ดูดีๆเด้อ
อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย
มีลิพิดแคลเซียมและฟลูออไรด์ที่ช่วยให้ฟันแข็งแรงและ
อ่ะกดไม่ค่อยได้เลย
คอลเกตช่วยป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพคอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ นั่นหลุยยุงลายพาหะไข้เลือดออกและไข้ซิก้า บินเร็วขนาดเนี้ยอะไรก็เอาไม่อยู่ เร็วขนาดหลุยยังมีชิลท็อกซ์สูตรไร้กลิ่นรบกวนที่เร็วกว่าพิฆาตยุงอันตรายเร็วขึ้นถึงสองเท่าชิลท็อกซ์กำจัดยุงร้ายได้เร็วกว่า เมนูโปรดของคุณอาจรบกวนคนรอบข้าง และคุณด้วย ขอแนะนำ Pro Fresh ใหม่ ลูกอมมินิมิ้นท์กลิ่นผลไม้ อม Pro Fresh ลมหายใจหอมสดชื่น
I like to go around finding inspiration for my designs, and this city never fails to surprise me. Vibrant colors everywhere, global trends along with street culture. Local design's latest looks. They're for everyone, even a superstar.
โอ้ยอะไรอ่ะ
Come discover Hong Kong like a local.
เอา แล้วเอามาจากไหนนะอุ้มอ่ะ
Something went wrong.
โอ้ย
โอ้ย
แล้วอุ้มเอา มาจาก
Something like that
น้าอุ้มก็ซื้อแหละ
ไหนล่ะ
เราขอตัด part เพียงเท่านี้กันนะครับ
นะเดี๋ยวจะเปิดให้
ทำไมต้องให้พี่เสือด้วยอ่ะ
ตัด part เพียงเท่านี้กันนะครับ
เอา
เดี๋ยวๆตั้ง
ทำไมต้องให้พี่เสือด้วย
setting ไงเออ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์ และที่สำคัญ subscribe ด้วยนะครับ ขอไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผมนะฮะ ไปละ